คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันพุธนะครับผมที่สิบ กันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับเลขธูป บารมีปู่ทวดนะครับก็ได้พา เอฟ ซี พี่น้องได้พากันคอมเมนต์เข้ามานะครับ อยากชมแนวทางเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับหลังจากมีความโชคดีนะครับกับเลขธูปปู่อยู่หลายงวดนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับของแอดนะครับสำหรับสูตรแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ เม็ดเดียวได้อยู่ที่ศูนย์นะครับมาหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับแต่ว่าไปฝั่งหน้า นะครับยินดีกับพี่น้องที่เอา หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับผมเป็นเกณฑ์ล่างนะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดี ก็พากันคอมเมนต์เข้ามาก็อยากชมแนวทางเลขธูปบารมีหลวงปู่สวงนะครับสำหรับเลขสูตรนะครับเดี๋ยวอาจจะบวกให้ทีหลังนะครับก็รอลุ้นรอชมพร้อมกันครับผม ครับเป็นคาถาพระคดานะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องสนใจคาถาขอโชคคาถาขอหวยคาถาพระคดานะครับ ก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีเลขธูปนะครับอยากจะจุดเสี่ยงโชคนะครับในวันพระยิ่งจะดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสัง จักรวติยสังมหาจักรวติยสัง พุทธยสังปเจกพุทธยสัง อรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาจริยายนะสัง เอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมธัมคัสสะเสยยะทีทางหูรูหูรูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขธูปนะครับบารมีนะครับปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วแอดมินก็จะของดใช้เสียง เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับรอลุ้นรอชมไปพร้อมกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีปู่ทวดนะครับ ก็ขอบุญบารมีปู่ทวดสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดาลเลขธูปที่จุดออกมาในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนา ให้ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีปู่ทวดทุกท่านทุกคนได้เทินสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นแต่ก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับคอมเมนต์อาจแตกต่างกันออกไปสำหรับแอดมินเห็นจะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับสามารถเข้าไปรับชม ได้นะครับผมเห็นตรงกันผมมีโชคด้วยกันสำหรับวันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ